ลูกเป็ดนะคะไม่ใช่ลูกเป็ดนะนี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็ดแล้วนะคะเขาคือเป็ดม้าลาดส่งตรงจากประเทศอังกฤษค่ะเป็ดสายพันธุ์นี้ขี้ตกใจนะเวลาตกใจบินไกลมากๆเลยบินไกลเหมือนนกเป็ดน้ำบ้านเราเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นสุนัขเนี่ยต้องค่อยๆต้อนนะอ่าฮะไม่งั้นเดี๋ยวตกก็บินแล้วยังค่ะยัง นะและ step ที่เราจะให้สุนัขทำงานนั่นคือ การต้อนเป็ดไปสู่ตรงกลางทุ่งหญ้าตรงนี้ค่ะนะคะไปสู่ตรงกลางทุ่งหญ้าตรงนี้แล้วต้อนขึ้นสะพานเมื่อแคบแล้วต้อนลงจากสะพานอย่างปลอดภัยมาดูกันว่าเขาจะทำตาม step ที่เราคิดไว้ได้ทุกขั้นตอนหรือเปล่าหรือว่าลงน้ำแล้วค่ะลงน้ำแล้วค่ะนะคะรัวบอกอะไรลงน้ำใช่ไหมโอ้ ลงน้ำพี่ก็ลงได้นะจ๊ะอย่าสลัดนะลูกอย่าสลัดนะเดี๋ยวโดนท่านผู้ชมนะคะขนน่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะอย่างสุนัขของเรานะคะไปใกล้ๆท่านผู้ชมเขาไม่ทำอะไรนะเขาไม่สนใจเราด้วยซ้ำนะคะสายตาเขาอยู่ที่สัตว์ที่เขาต้อนแต่หูเขาก็ฟังคำสั่งครูฝึกตลอดเลยเป็นสุนัขถือว่าเป็นสุนัขสายพันธุ์ที่มีสมาธิดีและนิ่งมากๆนะคะ ตอนมาตรงกลางจุดแลนด์มาร์คแล้วก็ทำยังไง ไปแล้วมันก็เดี๋ยวผมช่วยพี่แล้วผมช่วยพี่แล้วนะคะไปแล้วก็ทำการวิ่งวนค่ะนี่คือลักษณะเฉพาะของ Strong Eye วิ่งวนเพื่อจำกัดฝูงเป็ดให้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนค่ะไม่ให้แตกกลุ่มแตกฝูงค่ะเพื่อต้อนไปตามทิศทางต่างๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะและ step ต่อไปลักษณะของเขาเฉพาะของเขาอย่างนั้นคือการ ตีโค้งกับปล่อยเริ่มแตกฝูงแล้วนะคะและลักษณะเฉพาะอย่างของเขานั่นคือการย่อง ย่างก้าวสายตาจดจ้องที่ฝูงเป็ดค่ะแต่หูฟังคำสั่งครูฝึกตลอดฟังคำสั่งจากเสียงนกหวีดคำสั่งเสียงและรวมถึงคำสั่งมือ ตอนนี้ค่อยๆจะล่อมนะคะแก๊งดักเราไปทางขึ้นสะพานค่ะมาดูกันว่าเขาจะเอาขึ้นกี่ตัวกี่ตัวนะ หมดค่ะหมดค่ะขึ้นแล้วก็ลงโอ้ยดูเป็ดลงสไลเดอร์ลงอย่างสวยงามท่าลงฟินมากบอกเลยนะคะแม่ขึ้นครบทุกตัวค่ะถือว่าสุดยอดมากทำตามที่ครูฝึกของเราตั้งใจจะให้ต้อนไปได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยทีเดียวค่ะตอนนี้แก๊งดักของเราบอกว่าแหมอยากจะลงน้ำจังเลยอากาศประเทศไทยค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวนะซึ่งแตกต่างจาก อากาศที่อังกฤษนะคะลงน้ำสบายใจขึ้นมาหน่อยนะเดี๋ยวเราต้องให้สุนัขของเรานำเป็ดขึ้นจากบ่อน้ำก่อนต้องมีการขอบคุณน้องเป็ดกันสักหน่อยหนึ่งพร้อมไหมทั้งคู่1 2 3ไปจ้ะ ตูมไปจ้า นี่ขึ้นมาจากบ่อน้ำแล้วก็ทำการขอบคุณแก๊งดักก็ด้วย เดี๋ยวทำการขอบคุณแก๊งเป็ดหน่อยแล้วอุตส่าห์ร่วมทำการแสดงโชว์กับเราในรอบนี้ ขอบคุณมากครับ น่ารักนะคะนิสัยคนไทยต้องอย่างนี้นะคะ ต้องมีการนอบน้อมนิดนึงอ่ะรวนนับเป็ดให้หน่อยเช็คเป็ดให้หน่อยครบ8ตัวไหม ได้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8ตัวครบครับคุณครบนะโอเคถ้าครบแล้วไปเอาท่านี้แหละเอาน้องขึ้นสะพานอีกรอบหนึ่งเอาแก๊งดาร์กของเรา ขึ้นสะพานอีกรอบหนึ่งค่ะ เอ็ดเอ็ดโอ้โหดูสั่งให้หยุดก็หยุดท่านี้เลยนะคะสั่งให้หยุดก็หยุดท่านี้เลยนะคะเอาขึ้นไปแล้วค่ะขึ้นแล้วก็ลงจากสะพานอย่างปลอดภัยทุกตัวนะคะส่งเป็ดลงน้ำเลยค่ะเดี๋ยวเขาเหนื่อยนะคะเป็ดส่วนม้าลาดนี่เขาเป็นสกัดที่รุ่นจิ๋วเนาะให้เดิน2ก้าวสำหรับเป็ดเราเนี่ยหลายก้าวสำหรับเขาด้วยนะคะเรือบอกโอ้ยโอ้ยท่านี้แหละคะเหมือนไดโนเสาร์ สายพันธุ์ทีเล็กเลยนะคะที่ตัวกินเนื้อค่ะขออีกทีนี้ขออีกทีหน่อยขออีกทีหน่อย ลงน้ำจ้า ส่งให้ถึงที่ลูกโอเคบอกก็บอกจอดถูกตู้โอ้ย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 พลาดพลาดพลาด โอเคเอาละค่ะเด็กๆนะคะสำหรับสุนัขสายพันธุ์นี้นะถ้าเลี้ยงเนี่ยต้องมีพื้นที่เขาวิ่งเล่นนะคะเพราะว่าเขาเป็นสุนัขที่รักการทำงานนะแล้วก็ต้องมีพลังในร่างกายค่อนข้างเยอะถ้าไม่ได้ทำงานหรือวิ่งไม่ถึงเนี่ยอาจจะทำให้เขาเกิดอาการเครียดซึมเศร้าและอาจจะไม่สบายถึงแก่ชีวิตได้นะคะเดี๋ยวครูอาจจะให้เขาวิ่งรีแลกซ์รอบบ่อนี้สักตัวละ2รอบพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ เราบอกพี่นำน้องก่อนเลยโอ้โหน้ำก็ฉูดน้ำก็ฉูดนะคะเอามา นี่ค่ะวัยรุ่นมาแล้ววัยรุ่นมาแล้วเออถุย นี่เป็นไงรอบที่1ผ่านไปค่ะรอบที่1ผ่านไป โอ้โหรอบที่2ค่ะรอบที่2รอบที่2วัวแบบว่าเมามันมากนะคะบองโก้บอกโอ้โหคอยสังเกตเป็ดตลอดเวลาอ่ะรอบสุดท้ายค่ะรอบสุดท้ายยังอยากต้อนอยู่ค่ะสายตายังคอยอะไรอาวรณ์